มีใครส่งงานใน Jotform ครูมาแล้วบ้างคะ มีไหมคะ มีไหมคะ ใครส่งงานใน Jotform มาแล้ว
เนี่ยครูมันบอกว่าไม่สามารถ มา รอรับไฟล์ได้
ไม่สามารถอะไรนะ
มารอรับไฟล์ได้
ลองรับไฟล์ได้ เธอเป็นไฟล์อะไรอ่ะ ไฟล์รูปภาพมันก็จะเป็น JPEG อ่ะ
ใช่ผมส่งรูปภาพไปครู
เออ งั้นก็รอออกไปใหม่ แล้วเธอก็บางทีอาจจะเน็ตค้างหรืออะไรอย่างเงี้ย เธอก็ออกไปใหม่แล้วลองกดเข้ามาดูใหม่
อ่ะผมออกแล้วครู เออ
อ่ะ ออกแล้วก็กดเข้าไปใหม่ แล้วก็อัปโหลดใหม่
แป๊บนึงนะครับครู
มีคนอื่นสงสัยไหมคะ มันเหมือนกันกับเธอจะส่งงานวิชาคอมอ่ะ เธอส่งทางนี้ใช่ไหม ทำเหมือนกัน หรือคอมก็ให้ทำใน Jotform นักเรียนดาวน์โหลดรูปเข้าไปส่งในนี้ได้เลยนะคะ
เน็ตช้าอีกแล้ว คือว่ากับชีวิตเรา เบื่อกับชีวิต
ได้เวลาเรียนแล้ว อ่ะเมื่อครั้งที่แล้วครูสั่งงานไว้แล้วใช่ไหมคะเทคนิคผสม นะเทคนิคผสม มีปัญหาอะไรไหม มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ไม่มีครับ
ไม่มีใครทำมาแล้วบ้าง
ผม
เนี่ยมันมีเทคนิคสีน้ำกับวาดเส้นไอ้คำว่าวาดเส้นเนี้ยมันจะหมายถึง เส้นปากกา เส้นหมึกดำนะคะหรือว่าเส้นเป็นดินสอดำ แล้วแต่ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้เป็นปากกาสีดำ นะ ก็คือปากกาหมึกซึมนั่นแหละ ไม่ก็เป็นสีอย่างอื่นที่ผสมกันอย่างเช่นอาจจะเป็น ไม่เป็นสองอันนี้ก็ได้ไม่เป็นสองอันนี้ก็ได้นะอาจจะเป็นสีชอล์กกับ ปากกาดำ เป็นหมึกดำก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเวลาที่นักเรียนบันทึกไอเนี่ยบันทึกตรงเนี้ยข้อมูลตรงเนี้ย นะคะนักเรียนบันทึกลงไปในกระดาษในนี้ได้เลยแล้วเธอก็ถ่ายรูปคู่กับถ่ายรูปอันเนี้ย นะถ่ายรูปไอช่องเนี้ยช่องสี่เหลี่ยมเนี้ยคู่กับ ผลงานศิลปะได้เลย นะให้มันมาคู่กันว่ามันเป็นเรื่องเดียวกัน ว่าเธอใช้ชื่อภาพอะไรเทคนิคอะไรเทคนิคตรงนี้ถ้าเกิดใครไม่ได้ใช้สองเทคนิคนี้นักเรียนก็มาขีดวงกลม แล้วเธอก็เขียนขึ้นมาเองแล้วเธอก็ติ๊กตรงนี้ก็ได้นะคะวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานนักเรียนก็เขียนมาว่าเธอใช้อะไรบ้างนะส่วนใหญ่ก็จะเป็น กระดาษ100 ปอนด์ใช่ไหมบางคนอาจจะใช้ A4 ก็ได้ครูไม่ว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่า สีที่เธอใช้มันรองรับกันได้มันก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าเกิดว่า มันใช้สีน้ำหรือสีโปสเตอร์เนี่ยบางทีอ่ะมันจะต้องใช้กระดาษที่มีความหนาหน่อยเธอก็ต้องใช้100 ปอนด์เธอก็เขียนไปกระดาษ100 ปอนด์ A4 นะมีใช้สีอาจจะเป็นสีน้ำกับปากกาหมึกซึมสีดำนะ แล้วก็อุปกรณ์สีน้ำเธอก็เขียนไปมีอะไรบ้างอุปกรณ์สีน้ำก็จะเช่น มีสีน้ำพู่กัน นั่นแหละทั้งหมด ผ้าเช็ดสีใครไม่ใช้ผ้าเช็ดสีใช้กระดาษทิชชู่ก็ได้อ่ะเธอก็เขียนลงไปกระป๋องน้ำกระบอกน้ำเขียนไป นะคะบันทึกด้วยอ่ะ ครูจะให้ดูตัวอย่างงานนะคะ นักเรียนต้องดูงานให้เป็น นะ อันนี้เป็นงานอะไร
งาน
อ่ะเทคนิคอะไรใช้เทคนิคอะไร
สีน้ำกับปากกาครับ
โอเคสีน้ำกับปากกาหมึกซึมสีดำ นะนักเรียนดูตัวอย่างงานนะเพราะว่าบางคนครูเชื่อว่ายังไม่ได้ทำนะยังไม่ได้ทำเพราะถ้าเลยจากวันนี้ไปแล้วอาจจะต้องหักคะแนนแล้ว นะเพราะวันนี้ครูบอกแล้วว่าให้เวลา2 สัปดาห์ก็คือสัปดาห์นี้ เป็นสัปดาห์ที่2อ่ะอันนี้ มันจะชัดมากเรื่อง วาดเส้น ปากกา ทีนี้สีที่เขาใช้นักเรียนลองดูว่าเขาใช้สีอะไร ดูดีๆนะมองใกล้ๆเพราะว่ามันเป็นมีสีขาวๆด้วย มันมีสีขาวๆด้วย เป็นลายเส้นขาวๆอ่ะจางๆอยู่
มอสครับ
สีอะไรนะ
สีแดงออก
มันเป็นปากกา สีแดง มันเป็นปากกาหมึกซึมสีดำใช่ไหม กับใช้คู่กับสีอะไรอ้าวมองดีๆ ไม่ใช่สีน้ำ ไม่ใช่สีน้ำอ่ะ
คุณมอสครับ
สีอะไรนะ
สีชอล์คค่ะ
ผิดค่ะ
สีชอล์คค่ะ
สีโปสเตอร์ลูก นะเขาใช้สีโปสเตอร์นะคะนักเรียนดูตรงธงก็ได้นะนักเรียนดูธงตรงช่วงธงเนี่ยมันจะมี เนี่ยแล้วก็จะเอาสีขาวมา ไล่นะไอเส้นพวกเส้นตรงเนี้ยมันจะมีเส้นลายขาวๆเนี่ยเขาก็ใช้สีขาวแต้มแล้วก็ เนี่ยเห็นป่ะมองเห็นไหมมีเส้นขาวๆอยู่ทั่วเลย นะคะอันนี้มันจะเป็นเรื่องของอะไร ออกจะไปในแนวของนักการเมืองนะพวกรักชาตินะ อ่ะอันนี้สีอะไร ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ลองดู
สีโปสเตอร์ครับ
ถูกต้องสีโปสเตอร์กับ
สีน้ำ
ปากกาเมจิก อ่ะอันนี้เป็นสีอะคริลิกนะคะสีอะคริลิกมันจะมีความคล้ายๆกับ สีโปสเตอร์มันมีความเนื้อสีที่มันออกค่อนข้างข้น เหมือนกันกับสีโปสเตอร์นะคะแล้วก็ใช้วิธีการ ใช้ปากกา ดำเนี่ยมาไล่เป็นน้ำหนักเงาแต่คือจะไม่เห็นเส้นที่มันชัดเจนเท่าไหร่ นะจะเป็นเหมือนกับใช้เป็นเงาแทน อันนี้สีอะไร เนื้อสีชัดมากนะนักเรียนอาจจะมองเห็นเนี่ยตรงช่วงเนี้ยมันจะเห็นง่ายเลย สีอะไรเนี่ย สีมันไหลมากลืนกันนะอ่ะสีอะไร
สีน้ำ
ใช้สีน้ำนะคะนักเรียนต้องดูลักษณะของสีให้ออกนะ กับสีอะไร
ครูมอสครับ
ครับ
งานนี้ที่ครูสั่งอันเนี้ยใช่งานเดียวกับที่ผมส่งมาให้ครูดูป่ะครับ
ใช่
โอเคงั้นผมทำเสร็จแล้ว
เดี๋ยวมาเสร็จแล้วส่งในนี้เลยนะทำสร้างโฟลเดอร์แบบพงศธรเมื่อกี้เนี้ย
คุยอะไรนะ
ทำงานกับครู
แล้วมึงไม่เรียนให้มันตั้งใจเรียน
อ่ะ สีอะไรคะสีอะไรเนี่ย
สีน้ำเหรอครู
สีน้ำอันนี้ชัดมากเลยบอกเลยมันชัดมาก มันบอกสีชัดมากคือสีน้ำกับสีอะไรคะ กับอะไรเนี่ยเส้นดำๆ
กับปากกาเมจิกครับ
เป็นปากกาตัดเส้นนะคะก็คือเป็นปากกาหมึกซึมนั่นแหละ นะเป็นหมึกกันน้ำ นี่อันนี้เขาเป็นการพวกนี้จะเป็นงานออกแบบห้อง ออกแบบตกแต่งภายใน อันนี้จะเป็นสีหมึกนะคะ นักเรียนจะไม่ชินกับสีพวกนี้นะคะอันนี้จะเป็นสีหมึกสีหมึกก็จะคล้ายๆสีน้ำนะแต่แห้งเร็ว นะค่อนข้างแห้งเร็วกว่าใช้น้ำผสมเหมือนกัน นะคะแล้วก็ใช้ปากกา นะในการตัดเส้นทีนี้ปากกามันก็จะมีหลายขนาดเพราะว่ามันก็จะบ่งบอกว่าเส้นเล็กเส้นใหญ่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวนะ แต่คือถ้าเน้นในบางส่วนก็จะใช้ปากกาหัวใหญ่นิดนึงนะคะแต่ถ้าอย่างรายละเอียดอย่างเงี้ยเล็กๆเนี้ยก็จะใช้มันมีเบอร์หลายเบอร์ นะจะใช้เส้นเล็กหน่อยนะคะอย่างเงี้ยรายละเอียดมันก็จะไม่เยอะมันก็จะใช้ปากกาเส้นเล็กๆนะแต่ถ้าเกิด
ครูบัวเรียนวิชาศิลปะไหมเนี่ย
อะไรขึ้น อ่ะอันนี้เป็นเหมือนกันสีหมึกนะคะสีหมึก นะสีหมึกกับสีกับอะไรเส้นอะไรเนี่ยใช้เส้น ปากกาหมึกซึม นะคะคืออันเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นงานถ้าเป็นงานออกแบบอ่ะเขาก็จะใช้วิธีการสีน้ำ หรือสีหมึกนะคะกับปากกาเส้นปากกา อ่ะนักเรียนสังเกตงานเอานะคะอันนี้ดูลักษณะของภาพด้วยเนี่ยเห็นไหมจุดรวมสายตาจะอยู่ที่ตรงเนี้ย มองเห็นไหม เราเรียนเรื่องจุดรวมสายตาไปแล้วบางคนทำงานที่มีจุดรวมสายตาแบบนี้ด้วยเห็นไหมคะว่าจุดรวมสายตาอยู่ตรงนี้ตรงลูกศรเนี่ย ถึงเวลาเนี่ยมันจะยิงออกมาเนี่ย ยิงจุดรวมจุดเดียวอ่ะจากจุดเดียวเนี่ยยิงออกมาเนี่ยจะมีลักษณะ เนี่ย บางทีมันไม่ได้ยิงมาจากจุดนี้เลยแต่มันเหมือนกับว่ารัศมีมันอ่ะเนี่ยก็มานี่เลยเนี่ย นะคะ แยกออกมา เขาถึงเรียกจุดรวมสายตาแบบจุดเดียว อ่ะอันนี้เป็นก็จุดรวมสายตาแบบจุดเดียวนะ แบบหนึ่งจุดเหมือนกันจุดมันจะอยู่ประมาณตรงนี้ นะคะเวลาเขาจะออกแบบห้องในลักษณะแบบนี้ที่เห็นสี่เหลี่ยมด้านหนึ่ง นะคะถ้าเห็นสี่เหลี่ยมด้านหนึ่ง ถ้าเห็นสี่เหลี่ยมตรงกลางเนี่ยแสดงว่ามันจะมีจุดรวมสายตาอยู่ตรงกลางเนี่ยเขาจะแยกออกมาตรงนี้ ยิงออกมานี่ ยิงออกมานี่ ตรงนี้ นะคะมันจะหยุดอย่างเงี้ยแต่เราจะมองไม่เห็นแต่คนที่เขาสร้างงานอ่ะเขาก็จะ ตั้งจุดไว้ตรงนี้นี่แหละ นะคะ อันนี้มีจุดรวมสายตาไหม นักเรียนว่ามีไหม
มีครับ
นักเรียนว่ากี่จุด
อันนี้งานสองจุดเหรอครู
อันนี้เป็นจุดไม่ครูพูดถึงมุมมองของภาพว่าถ้ามันเนี่ยอย่างเงี้ยลักษณะงานอย่างเงี้ยจะมีจุดรวมสายตาอยู่ อันนี้คือนักเรียนเรียนไปแล้วตอนนักเรียนอยู่ม.1 ใช่ไหมแล้วนักเรียนก็ยังดูภาพไม่เป็น อันนี้เป็นจุดรวมสายตาแบบ2จุด2จุดคือจะมีอยู่ข้างนี้ซ้ายจุดหนึ่งขวาจุดหนึ่งไม่จำเป็นว่ามันจะต้องอยู่ในกระดาษหรอกมันอาจจะอยู่นอกกระดาษก็ได้แต่คือเราเวลาเขายิงจุดรวมสายตาเนี่ยมันจะยิงขึ้นมาอย่างนี้สมมติว่าจุดกูอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยครูก็จะยิงจุดรวมสายตาออกมานี่เดี๋ยวมานี่ นะคะอันนี้ก็เหมือนกันจุดจะอยู่ข้างเนี้ย มันก็จะยิงขึ้นไป ยิงมานี่เห็นไหมเห็นแนวนี้ไหมเห็นแนวของวัดนี่ไหมคะ เนี่ยแนวของพื้นจะมีก็คือจะยิงที่จุดฝั่งนี้ แนวกำแพง เนี่ยก็คือเป็นจุดรวมสายตาแบบ2จุดคือจะมีอยู่2ข้างซ้ายขวา อันนี้ไม่มีจุดรวมสายตานี้มันเฉพาะ มารูปมันเน้นเข้าไป มีใครสงสัยไหม ทีนี้ครูจะปิดต้นหน้านี้นะจะโชว์ให้เธอโชว์งานเธอแล้วนะ เดี๋ยวจะต้องเปิดกล้องดูงานนะคะ
ลามมากเลยอะ
อะไรนะ
เล็กสุด
เน็ตหลุด ต้องเลิกนอนกินแล้วล่ะเธอ
นี่ผมนั่งวันนี้ผมนั่งเรียน
ไม่นอนเลยใช่ไหม
ขอบคุณครับ
เอาออกมาเอางานมาให้ครูดูมา
เอางานลง
ชาลีเอางานขึ้นมา เธอส่งแล้วเธอถ่ายรูปนะครูบอกแล้วเวลาถ่ายเราถ่ายตรงๆ แล้วบวรแกเลิกกินก่อนสิ
อะไร
เขาให้ถ่ายรูปตรง
จะกินอะไรนั่นหนา อ๋ออยู่กับแฟนโอ
กระด้ม
ยอยู่กับแฟน
กินยาดมเลยนะครู แฟนไหนเนี่ยแม่
ชาลีฟไหนดู เอาแฟนก็พัดลมไง นั่นแหละชาลีฟเอาตั้งอย่างเงี้ยนะแล้วเธอก็ถ่ายรูปให้มันตรงๆอย่าเอาไปวางที่พื้นแล้วถ่ายมันเห็นเงาของโทรศัพท์
ตรง
อย่างเงี้ยแล้วเธอก็ถ่ายรูปตรงๆมา
ครับครูสิ
ครับ
แล้วเธอก็ ถ่ายทุกใบเลยทำโฟลเดอร์เหมือนกัน หรือจะให้ครูทำให้เพราะว่าชาลีฟน่าจะพร้อม ส่งหมดแล้วหรือเปล่า
โอ้
หมดแล้วครับ
เชื่อกับ ครูดูครูต้องให้ผมไปแก้
มาดูเดี๋ยวเอาขึ้นมาคืออย่าอวด อย่าโม้อย่าโม้ถอยหลังไปหน่อยงานอ่ะ ได้เท่านี้อ่ะ
ได้แค่นี้แหละ
ได้เท่านี้ก็ไม่ได้ว่าอะไร
อะไรนะครู
จะได้เท่านี้ก็เท่านี้ไม่ได้ว่าอะไร
ขอบคุณครับ
ดีกว่าไม่มี
ว่าครูให้ทำอะไรอะครับ
เอาแยะ พวกทรจะถามทุกงานเลยนะ
ผมเข้าไม่ทันครู
งานเก่า งานเทคนิคผสมเดี๋ยวครูจะกลับเข้าไปทำโฟลเดอร์ให้ชาลีฟก่อน ให้ชาลีฟส่งงานนะ
แมวครูแมว
ครับ
VIP นะพวกเนี้ยให้ครูทำให้นะเฮ้ย เดี๋ยวครูเปลี่ยนชื่อไปยังส่งงานศิลปะ ทำเหมือนพงศธรนะเธอก็จิ้มเข้าไปในโฟลเดอร์เธอ
ได้ ในโฟลเดอร์
ชาลีฟนามสกุลอะไร
แล้วก็ แบบ
ชาลีฟนามสกุลอะไร
ปูเตะครับ
หรือว่านามสกุลเมาเลอร์ ปูเตะปูเตะเดี๋ยว แถวบ้านมีใครติดโควิดไหม
โนค่ะ
เธอติดเหรอ หรือคนแถวบ้าน
ไม่ติดค่ะ
ระวังตัวดีๆ
ไม่รู้ว่าครูผมไม่สบายตอนนี้
นะ เธอไม่สบายเธอเป็นหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าเพิ่งกินยา
ขนาดไม่ได้ออกนอกบ้านนะเธอจะมาไม่สบายนอนมากไปหรือเปล่า
ที่หัวครู
เล่นเกมมากไปเปล่า
เดี๋ยวครู
ไม่เล่นเกม
เล่นเกมมากไปหรือเปล่า ไหนๆก็ไหนๆอย่าจะทำให้น้องบวรด้วย โฟลเดอร์ไว้ให้ น้องบวรพร้อมส่งไหม
ก่อนเนี่ย
พร้อมมั้งครับ
เอาทุกงานไม่เล่า
เพราะว่าผมครบแล้วครูผมพร้อม
เมื่อกี้ครูบอกแล้วมีกี่ใบ มีกี่ใบมีกี่งานแล้ว4 หรือ 5ใช่ปะ จะนานแล้วเป็นมอเตอร์ไซค์แล้วเดี๋ยว ครูกดให้ดูถ้างั้นเอาใหม่เพราะเมื่อกี้นี้ครูไปแชร์ของม.1 ใช่ไหม มีแล้วนะชาลีฟนพวรพงศธรอ่ะมาดูใบงานม.2 มีอะไรบ้าง ใบที่1ความรู้เกี่ยวกับทัศนธาตุ นะใบนี้นะใบที่1นะ แล้วก็งานที่2คือเป็นวาดเส้นใช่เปล่า วาดเส้นที่เป็นวาดสัตว์วาดอะไรจำได้ไหม
จำได้ครับ
นี่ นี่งานที่2งานที่2แล้ว อันนี้ตัวอย่าง พงศธรดูด้วยนะ อันนี้3แต่จริงๆก่อนหน้านี้มันจะมีเหมือนเป็น ผังความคิดไหม หรือไม่ใช่สิอันนี้แหละอันนี้อันที่3ถูกแล้วอ่ะ3แล้วนะ อ่ะแล้วก็มีผังความคิดคือสัปดาห์ก่อนที่จะเป็นเรื่องสีน้ำอ่ะ จะเป็นงานเดี๋ยวจะเป็นงานนี้ ใช่เปล่าจำได้เปล่า
เสร็จแล้วแต่ผมไม่ได้ทำเป็นแบบนี้นะครูผมทำเป็นแบบเป็นข้อ
ก็แล้วแต่ก็คือบอกให้มันเป็นลักษณะของผังความคิดอ่ะ อันนี้แสดงว่างานนี้ที่4ใช่ไหม4แล้วก็มางานนี้งานที่5อ่ะถ้ามันจะจบคือมี5ชิ้น พร้อมส่งไหม5ชิ้น จำด้วยนะว่าตัวเองมีกี่งานแล้วนะ
ผมพร้อมครับ
พร้อมใครอ่ะพร้อม
ผมครับ
ชื่อ กูไม่ได้อยู่หน้านั้น
อาลีปูเต้ครับ
นั่นแหละเห็นไหมครูมอส คิดไว้แล้วว่าเธอน่าจะพร้อม เพราะฉะนั้นชาลีฟกดเข้าไป
ถ่ายตรงๆลูกดูดิ
เนี่ยงานตัวเองชาลีปูเต้เห็นไหมครูมอสให้ทำไว้ให้แล้ว
เห็นแล้ว
จิ้มเข้าไปถ้าเกิดเธอใช้ iPad เธอก็จิ้มเข้าไปในชื่อตัวเอง ตอนนี้มันยังว่างเปล่าเห็นไหม มันยังว่างเปล่าเธอก็ไปอัปโหลดข้างบน อัปโหลดใน iPad มีเหมือนกันไหมอัปโหลดแบบนี้ไหม
เดี๋ยวผมขอดูก่อนครับ
ครับทำเลยมันจะได้ทำเป็น แต่ถ้าในโทรศัพท์มันจะมีปุ่มสีม่วงเป็นเครื่องหมายบวกอยู่ด้านล่างขวามือนักเรียนจิ้มไปตรงนั้นน่ะแล้วมันก็จะมีให้เราเลือกว่าเราอัปโหลดรูปหรือว่าเราไปสร้างโฟลเดอร์เธอไม่ต้องไปสร้างโฟลเดอร์แล้วเธออัพรูปอัปโหลดอะเลย
ในโทรศัพท์
ผมยังหาไม่เจอเลยครูกดเข้าไปตรงไหนอะ
หรือว่าทำเลย ถ่ายตรงๆหน่อยนะ
อ่ะ เอางี้เธอไปถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปมาแล้วหมดแล้วใช่ไหมล่ะนพวรไปถ่ายรูปหมดแล้วใช่ไหม
ยังครับยังไม่ได้ถ่ายเลย
เว้ย เนี่ยอ้าวเอาใหม่ครูจิ้มเข้าไปในงานเธอใช่ไหมอ่ะสมมติครูจิ้มเข้าไปในงานชาลีฟนี่ตรงนี้ จิ้มเข้าไปแล้วมันยังไม่มีอะไรเลยถ้ามันเป็น iPad หรือเป็นโน้ตบุ๊กเนี่ยมันจะมีคำว่าอัปโหลดอยู่ข้างบน เนี่ยอัปโหลด ของครูมันเป็นภาษาไทยของเธออาจจะเป็นภาษาอังกฤษไงอัปโหลด UP อ่ะ UP LOAD อ่ะ
จะสะท้อน หรือก็เอาขึ้นมาตั้งแล้วถ่ายใหม่ มันจะเป็นสะท้อน
ใช่ คุณแม่อยู่ใกล้ๆเหรอ นั่นแหละคือครูมอสเคยส่งเป็นวิดีโอแล้วบอกว่าเวลาเราวาดรูปเราจะต้องตั้งแล้วเราก็ทำคือตั้งให้อยู่ตรงผนังอ่ะนะให้แสงมันเข้ามาด้วยเราจะไม่เห็นเงาของโทรศัพท์ เราจะไม่เห็นเงาโทรศัพท์พอเสร็จแล้วเธอค่อยนั่นแหละอัปโหลดรูปขึ้นมา
ใช่
เนี่ยตั้งงานมันขึ้นเนี่ยตั้งงานขึ้นอย่างนี้ เวลาเนี่ยมองไม่เห็นอีก ตั้งกระดาษมันขึ้นแล้วถ่ายรูปนะนักเรียนอย่าไปวางนอนกับพื้นนะถ้าเกิดเราวางนอนกับพื้นแล้วมันจะมีปัญหาเวลามันมองไม่เห็นสี อ่ะ คนอื่นนะคะนักเรียนก็เข้าไปสร้างโฟลเดอร์ได้เลย เหมือนกับวิชาอื่นๆแหละเพราะตอนนี้ครูมองแล้วว่าจะมีครูหลายๆคนถ้าจะให้ใช้วิธีเดียวกันก็คือส่งงานในนี้จะง่ายที่สุดแล้ว เนี่ย ครูลองเปิดเข้าไปดูแล้ว มันมีงานวิชาครูคนอื่นแล้วด้วยเนี่ยเธอมองเห็นไหมแหละมันจะมีวิชาคหกรรมภาษาอังกฤษของ teacher เห็นไหมแสดงว่าเขาจะให้เธอส่งงานในนี้ เหมือนกันนะคะเนี่ยส่งเลขม.2 เนี่ยเขาครูกอยนี่ไงกอยใจ ครูก็อาจจะให้ส่งงานในนี้มันจะง่าย และคือครูจะ เอามาเอาในนี้เอาข้อมูลจากในนี้ที่เดียวกันเลยทั้งหมด ถ้าเกิดว่าบางคนที่ส่งไป Jotform แล้วนักเรียนเอามาเพื่อความแน่ใจเอามาในนี้ด้วยก็ได้นะคะ นะเอามาใส่ไว้ในนี้ด้วยก็ได้ นะแต่ถ้าเกิดมันอยู่ในนี้ครูก็จะหาง่ายแต่ถ้าเกิดใครส่งใน Jotform แล้วไม่อยากมาส่งในนี้ให้ทักครูมาด้วยว่าเธอส่งใน Jotform แล้วนะ ครูจะได้ไปตรวจให้ในนั้นไม่อยากไว้ในนี้ก็แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยคือสะดวกครูหลายคนว่าอาจจะกลับมาดูหลักฐานหรือครูประจำชั้น มาเถียงกันว่ามันยังไม่ส่งงานนะคนนี้ส่งแล้วนะอย่างเงี้ยครูเขาก็จะมาดูหลักฐานกันในนี้แหละ นะคะเราก็อย่าให้เสียผลประโยชน์อย่าให้เสียสิทธิ์เรานะ เอามาใส่ครูให้ใส่ตรงไหนก็ใส่มันตรงนั้นแหละเราจะได้มีงานนะคะ อ่ะ1 2 3คนและครูหมอทำให้3คนแล้วคนอื่นก็ตามนั้นทีนี้2ใบงานนี้ช่อง2ช่องนี้นักเรียนก็ เผื่อนะคะเอาไว้เผื่อสำหรับนักเรียนที่ ทำใบงานหาย นักเรียนอาจจะไปดาวน์โหลดแล้วก็ปริ้นงานนี้ออกมานะครูไม่แนะนำว่าให้นักเรียนเขียนใส่สมุดนะคะแต่ถ้านักเรียนแบบดูแล้วเธอไม่สามารถที่จะออกไปปริ้นงานออกมาได้ นะเพราะว่าที่บ้านอาจจะไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มีอะไรล่ะไม่มีเครื่องปริ้น ให้เขียนใส่กระดาษA4 นะคะ หรือเป็นกระดาษรายงาน A4 ก็ได้กระดาษที่มันมีเส้นอ่ะแต่เป็น A4 อ่ะมันก็จะเป็นแผ่นใหญ่หน่อยเวลาเธอถ่ายรูปออกมามันก็จะได้ชัดเจนนิดนึงแต่ถ้าเกิดสมุดอ่ะ หน้ากระดาษมันเล็กพอเธอเขียนเธอก็จะต้องตัวเล็กบีบให้มันเล็กไปด้วย นะเวลาเธอถ่ายรูปออกมาความชัดเจนบางทีมันก็ มีน้อย นะคุณมองไม่เห็นมั่งบางที เธอเขียนอะไรมาเขาไม่รู้นะเพราะฉะนั้นขอเป็นกระดาษ A4 ถ้าเกิดจะเขียนนะคะ นะ อ่ะแต่ถ้ามีใบงานอยู่แล้วพยายามอย่าทำหายนะอย่าเอาไปฉีกเล่นใบงานทั้งหมดมีค่านะคะมันเป็นคะแนนเรา นะ มีใครสงสัยอะไรไหม
ไม่ครับ
ไม่ ครูกอยมาแล้วครับผม
ไม่ครับ
อ่ะทยอยส่งงานมาได้เลยนะคะเข้ามาในโฟลเดอร์ที่ครูบอกนั่นแหละทุกคนนะคะ นะครูทำไว้ให้แค่3คนเป็นตัวอย่างเท่านั้นแต่ว่านักเรียนคนอื่นๆนักเรียนก็ใช้วิธีเดียวกันในรวมถึงวิชาอื่นด้วยนักเรียนก็ต้องไปทำแบบนี้แหละว่านักเรียนก็ต้องไป อะไรอ่ะสร้างโฟลเดอร์เป็นชื่อตัวเธอเองแต่เราในแต่ละวิชา นะอ่ะครูกอยมาแล้ว ครูกอยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วค่ะมาแล้ว ค่ะ
เธอบวรตอบไลน์หน่อย
อ่ะ แหมพวกนี้ก็แหมให้แต่นพบวรทักทายครูกอยคนอื่นทักไม่ได้หรือไง
แหม
ไม่ไม่นบวรไอ้ตอบไลน์ผมนะครูมันดองไว้ตั้งนานแล้วครูอ่านแล้วก็ไม่ตอบ
ไม่